เบื่อจริงๆเลย
เดี๋ยว เอา
โอ้
โยกเข้าโยกเข้าแล้วหมุนลง
สายเจไดครับโอ้ โอ้ดึงดึงดึงโอ้ยสู้เว้ยสู้เว้ยเบนไหมนั่น รู้สึกยังไงมั้งครับ รู้สึกหูดับอยู่นะตอนนี้
หูดับ
มาแล้วโอ้ดึงเลยดึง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  ว้าว
เสียบไว้